เราก็เลคุยกันได้กั ก็เป็นการไปเยี่ยมเยียนนะครับเป็นเป็นการไปเคารพตามมารยาทนะครับแล้วก็วก,ก็ท่านก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใหญ่บ้านเมืองมานะครับผมในฐานะที่เป็นผู้น้อยแล้วก็เพื่อนักการแต่งตั้งก็เข้าไปรีนพรบปรึกษาหรือว่าท่านมีเรื่องเลยจะฝากฝังเกี่ยวกับบ้านเมืองไหมนะครับก็เป็นการสนทนากาันแล้วท่านก็น่ารักที่จะพาชมทําเนียบด้วยนะครับ ของท,ท,<ๆ>ท่านก็บอกบอกว่าผมเองผมมาจากภาคเศรษฐกิจก็วิธีการบริหารจัดก,การบ้านเมืองก็อาจจะแตกต่างกับการบริหารจัดก,การาบ้านเมืองนะครับก็มีหลายภาคส่วนที่ต้องคํานึงถึงนะให้ระวังด้วยให้มีความใจเย็นให้มีความอดทนนะครับยึดมั่นดูแลเรื่องชาติาศาสตร์นะครับแล้วก็นโยบายอะไรดีๆที่ท่านทําไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วยนะครับผมก็จะไป พบปะกับคนที่ทํางานให้ท่านมาด้วยเหมือนกันก็มีนานจะมีการนัดกันอย่างต่อเนื่องว่าจะมีอะไรฝากฝังไปนะครับอะไรที่เราคิดว่าเหมาะสมที่จะทําต่อเราก็จะทํานะครับท่านก็อย่างที่ผมบอกว่าท่านให้ความกรุณาในการเดินพาชมทาเนียบรัฐบาลด้วยนะครับเป็นการไปชมห้องทํางานด้วยไหมคะชมหมดเลยครับห้องทํางานห้องที่วันเด็กที่เด็กไปนั่งท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่านท่านก็บอกว่าท่านไม่นั่งตรงนี้ ท่านัห้องเล็กอีกห้องหนึ่งนะครับท่านก็พาไปดูไม่ได้ลองนั่งครับไม่ได้ลองนั่งครับไม่ไม่ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีเลยครับก็ก็เรียนบึกก็ก็พูดกันธรรมดาครับเรื่องเรื่องเรื่องการที่ทําให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้นะวันนี้ต้องก้าวข้ามความก้าวข้ามความขัดแย้งนะครับแล้วก็แล้วก็มาดูแลบ้านเมืองให้ดีครับท่านก็ฝากฝังไว้มีความเป็นห่วงจริงๆครับ ก็เป mm ็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพครับก็ไม่มีอะไรก็ก็คุยกันดีครับก็คุยกันดีตามแบบผู้ใหญ่ many things many things just courtesy call with him and uh, some issues that he would like us to carry on like look after uh, the economic issues ค mm รัเ hmm. ่ันคือเป็นความตั้งใจของคาว่าหจกที่ับต ใช่ครับใช่ครับแล้วท่านนี้ท่านก็บอกว่าเป็นครั้งแรกเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่มีใครที่ไม่มีนายกคนตรี่สองท่านมาพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็ฝากฝังบ้านเมืองนะครับผมถือว่าผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับบบตอองแ,แที่ออกมา ผมคิดว่าคนลำบากผมคิดว่าคนลำบากนะครับเรื่องเรื่องความขัดแย้งที่มีอยู่ในท,ที่มีที่มีอยู่ยในหลายภาคส่วนผมคิดว่าไม่ใช่การพบปะก,กันหนเดียวก็จะจบกันไปนะครับในหลายๆภาคส่วนผมคิดว่าก็ต้องให้เวลาให้การกระทําเป็นตัวเป็นตัวพิสูจน์ครับเรนน้อยผมก็ทราบเจตนาของท่านว่าท่านท่านอยากจะก้าข้อความขัดแยง้งแล้วก็มีความเป็นห่วงเป็นใย,ยบ้านเมืองด้วยความจริงใจครับเราก็เราก็จะต้องพยายามทำงานด้วยกันต่อไปครับ